งั้นข้าอยากถามเจ้าอีกสักครั้งเจียเป่ายู่ ฮงหยวนต้องการสิ่งใด
นี่แกคิดจะหุบปากบ้างไหม
ฮะ
ให้ตอบอย่างนี้ ให้ตอบอย่างนั้น ทำไมเจ้าไม่ลองตอบคำถามข้าดูสักครั้งดูล่ะ
โอ้ไม่โฮโรไม่อย่าทำเลยนะ
เงียบปากไปไอหัวนาฬิกา
เน่ดันเต้ไม่คิดจะห้ามพวกเขาแบบ มากกว่านี้หน่อยเหรอ
ฉันดีใจที่หมอนั่นอยู่เป็นตัวถ่วงสักทีนะ ตอบข้ามาเจียขิว เจ้าไม่มีงานอดิเรกอื่นๆเลยเหรอนอกจากสิ่งนี้นะ
อืมก็
ตัวเจ้าถูกล้อมรอบไปด้วยเหล่าสตรีแต่ไม่เคยเสียพรหมจรรย์ทำไมถึงเป็นเยี่ยงนั้นกันล่ะ ตอบข้ามาเจียฉิว
คือมัน
ตอบมาเจียฉิว มันสนุกไหมล่ะกับการได้มองครอบครัวของเจ้านั้นถูกฉีกกระชากต่อหน้าต่อตาของเจ้านะ
ว้าวใจเย็นของหลูมันไม่เกินไปหน่อยละไม่ ตามสบายเลย เชิญต่อ
ตอบมาซะเจียฉิว ทำไมเจ้านั้นถึงยังคิดจะรังควานข้าด้วยคำถามเหล่านั้น ซ้ำไปซ้ำมากันล่ะ
ข้าแค่ อยากใช้เวลา ร่วมกับเจ้า
คำตอบของเจ้า ท่านพี่
น้องเล็ก
เฮ้ยฉันโคตรเกลียดหน้าที่ดูไม่จืดชืดของนายซะจริงๆเลย
และนี่ก็คือเหตุผลที่ไม่มีใครชอบนายเจียหวน
นี่นายคิดว่าฉันไม่รู้ได้ไง ไม่มีใครชอบน้องชายคนกลางกันทั้งนั้นแหละ
มีใครพูดว่าอะไรกลางๆหรือเปล่าที่อะไรเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย